เพื่อนๆครับบรรยากาศยามเช้า ริมแม่น้ำโขงนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราออกเดินทาง กลับ เดี๋ยวผ่านอุบลราชธานี แวะ วัดพระธาตุหนองบัว105 กิโลเดี๋ยวต้องรีบไปนะครับ เพราะว่าการถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนี่ก็ต้องดูแสงด้วย ถ้าเกิน 10 โมงแล้วแสงยังไม่สวยนะฮะเดี๋ยวจะไปถึงนั่นประมาณ 8-9 โมงนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปกันเลยเนาะ บรรยากาศดีมากครับแม่น้ำโขง เดี๋ยวให้ดูภาพก่อนไป ครับเพื่อนๆและตอนนี้ผมก็มาจอดอยู่ที่วัดพระธาตุหนองบัวนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะ สวยมากครับเพื่อนๆ เดี๋ยวประวัติความเป็นมาอะไรยังไง หรือเกี่ยวข้องอะไรยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ นะ ไปครับ ตรงนี้มีดอกไม้ธูปเทียนบูชานะครับ เดี๋ยวเรา ใส่ตามกำลังศรัทธาเนาะแล้วเดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน นะครับ ครับเพื่อนๆบรรยากาศด้านในสวยมากฮะ เจดีย์ทำคล้ายๆเจดีย์พุทธคยานะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านนอกกันบ้างนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ สวยงามครับ ครับและจุดนี้จุดแขวนกระดิ่งนะฮะ แขวนกระดิ่งแล้วก็อธิษฐานอะไรก็ได้นะฮะ หนึ่งอย่างสองอย่างก็ว่าไป เพื่อนๆครับจุดนี้ก็เป็นจุด เป็นคล้ายๆ เขาเรียกธงใยแมงมุมนะ ถ้าผม เรียกผิดเรียกถูกยังไงว่ากันไป เป็นจุดที่แบบเดินลอดธงใยแมงมุมนะ เนี่ย ก็สวยงามครับ ครับเพื่อนๆและจุดนี้เป็นจุด นะฮะ อีกจุดหนึ่งของวัดพระธาตุหนองบัวนะครับก็คือการบูชาองค์พ่อปู่แม่ย่าพญานาค ชาวอีสานเรามีความเชื่อว่าพญานาคเนี่ย เป็น สัตว์ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องพระธาตุนะฮะ ก็จะมี เป็นพาน ใบตองนะฮะบูชานะฮะ กล่าวคำบูชานะฮะ ตามความศรัทธานะฮะ พญานาคนะฮะท่านชื่อพ่อปู่ กิจกรกฎนาคราช ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะกับท่านย่า กรีบมณี เกตนาคินีนะฮะ ก็สวยงาม นะครับ รู้สึกว่าด้านใน เมื่อไหว้ท่านแล้วเนี่ยก็จะเดินเข้าไป แล้วก็ไปลอด ถ่ายรูปได้นะครับสวยงาม นะ ก็เป็นพญานาคที่ น่าจะเป็นตระกูลสีลุงนะฮะสวยงามมาก เพื่อนๆดู จากลายจากอะไร ทำได้วิจิตรศิลป์มากเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับ มุมนี้สวยมากเลยครับเพื่อนๆ ครับและแต่ละด้านของวัด แต่ละด้านของพระธาตุนะฮะก็มีเทียนพรรษา เป็น4ทิศนะฮะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดอุบล สวยงามมากครับ ครับเพื่อนๆด้านหลังผมนี้ก็เป็นการ ปั้นนะฮะแกะสลัก รูปการแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลนะฮะก็ทำไว้สองฝั่งฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันนะฮะแล้วก็ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นพระอุโบสถมีพระประธาน นะน่าจะใช่ นะครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเข้าไปดูไปกราบไหว้ขอพรนะครับไปกันครับ งดงามจริงๆนะครับเพื่อนๆ ด้านบนของโบสถ์นะฮะก็มีรูปพุทธประวัติ เป็นลักษณะโดมนะฮะ ของเมืองอุบล สวยงามครับ